ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาอยู่กันที่ริมถนนสุขุมวิทเส้นทางขาเข้าเมืองพัทยาที่บริเวณหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งในเขตพื้นที่หมู่ที่ 4 ชุมชนบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับสืบเนื่องมาจากว่าที่บริเวณแห่งนี้นั้นได้มีการจับกุมผู้ก่อเหตุโจรกรรมรถจักรยานยนต์ไว้ได้ส่วนเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านไปดูว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงเช้าของวันนี้หรือช่วงสายของวันนี้นั่นเองนะครับก็ได้มีผู้เสียหายรายหนึ่งซึ่งผมจะขึ้นรูปไว้ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าได้มีการโพสต์ลงสื่อโซเชียล Facebook ประกาศตามหารถจักรยานยนต์ที่ว่าได้ถูกโจรกรรมไปโดยคนร้ายมีลักษณะรูปพรรณสันฐานสวมเสื้อสีเหลืองและใบหน้านั้นมีการสักทั้งใบหน้านะครับโดยมีการนำภาพถ่ายและคลิปวิดีโอออกสู่เผยแพร่ทาง Facebook ต่อมานะครับทำให้มีพลเมืองดีรายหนึ่งนะครับซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบนั้นก็ได้มาประสบพบเจอบุคคลตามที่ได้รับแจ้งหรือบุคคลต้องสงสัยก่อนที่จะมาทำการควบคุมตัวไว้ที่บริเวณแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปติดตามชมเรื่องราวในครั้งนี้และไปพูดคุยกับพลเมืองดีรายนี้กันก่อนนะครับว่าเขานั้นได้มาให้การช่วยเหลือและสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุรายนี้ไว้ได้เช่นไรนะครับ เจ้าของรถนะ
อันนี้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ทราบว่าในกรณีการจับกุมคนร้ายครั้งนี้มันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นครับ
ก็คือทางศูนย์วิทยุของกู้ภัยครับเขาแจ้งมาให้เจอถ้าลักษณะชายต้องสงสัยแบบเนี้ย ให้แจ้งสกัดจับไว้หน่อย พอดีผมกลับจากบ้านอำเภอเรดดิ้งพอดีซื้อของ แล้วก็เห็นชายกำลังเข็นรถอยู่ แต่ว่าเข็นย้อนศรมาทาง สัตหีบ
ครับ
ผมก็เลยแจ้งไปทางนู้นว่าพบเห็นชายต้องสงสัยคล้ายๆ ลักษณะเนี้ย ก็เลยแจ้งเขาไปบอกว่าให้แจ้งตำรวจหน่อยว่าอยู่ในปั๊มปตทบ้านอำเภอผมรู้ว่าน้ำมันหมด
ครับ
แต่พอดีมีน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นกู้ภัยเหมือนกันนะครับเขากำลังไปทำธุระพัทยาพอดี แล้วเขาเจอเขาเลยสกัดจับไปให้ก่อน
ก็คือว่าแล้วคนที่แจ้งคือใครครับ
อ่า
ข้อมูลที่รับแจ้งเบื้องต้นนะฮะ
น่าจะเป็น เจ้าของรถครับ ก็คือเขาแจ้งผ่านในเพจของทางพัทยา
อ๋อว่า
แล้วพอดีน้องมาไปเจอ
ถ้าใครพบบุคคลและรถคันนี้
ใช่ครับ
แล้วเราเจอ
ใช่
แล้วก็เลยควบคุมตัวเขาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม
ครับ ชี้รถที่ไหนฮะ
ลักมาจากไหน
ตรงฮอนด้าครับ
ลักมาจากศูนย์รับศูนย์ฮอนด้า
ไอ้ตอนนั้นเขาเป็นแฟนเก่าผมนะครับ
ติดมือนะเนี่ย
ครับผม
นี่มือกูนั่นนี่
ครับผม
นะ มึงลักมาจากไหน
เขาให้ผมยืมมาครับ
ใครละ
เขาให้ผมยืมมา
เอางี้ถ้าเกิดมึง
พูดดังๆนี่
นี่พัดตากิมนอกครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่ละ
อายุ30ครับ
อ๋อแล้วเพิ่งออกจากเรือนจำ
กลับมาหลายมา
อ๋อแล้วเราจะไปไหนเนี่ย
ก็ผมจะกลับพัทยานะครับ
กลับพัทยาอยู่แถวไหนบ้านอยู่แถวไหน
เอาไปหา บ้านอยู่กิโล10เดี๋ยวไปหางานทำจะไปหางานทำที่พัทยา
อ๋อแต่รถเนี่ยเราเอามาจากวัดธรรม
เอามาจากรักษาวัฒนธรรมครับผมเขาให้ผมยืมมา
อืม เขาให้ยืมมา
ครับผม
คนให้ยืมชื่ออะไรรู้ไหม
กิ๊กชื่อกิ๊กครับ
ชื่อกิ๊กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายอ๋อ
ยืมคนที่รู้จักมาครับ
อ๋อเรารู้จักเขาใช่ไหม แล้วเอามาซ่อมเป็นอะไรอะรถเป็นอะไร
รถมันวิ่งมันกลับไม่ได้ครับผม
อืม เอาแล้วใครเขาแจ้งมาหรือไง
แจ้งมาได้ใช่
ว่าขโมยเข้ามา
ใช่ไหมคนนี้ป่ะพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่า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  ใจเย็นใจเย็น อย่าทำอย่างนี้
อยู่ที่ไหน รถคันนี้อยู่ไหน พัทยาตรงไหนอ่ะ
เลยแล้วทำ
ใช่ไหมไปเรียบร้อยได้
จากนายกเปล่า เอาแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวน้องชี้ตัวผู้หญิงน้องผู้หญิงชี้ตัวหน่อย น้องผู้หญิง
ใช่คนนี้ป่ะครับ เขามาเข็นรถออกไปเลยเนาะขี่รถออกไปเลยครับ
ไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
พี่เอารถไปทำอะไร
น้องทำงานที่ตอค่ะ น้องขับรถไปทำงาน ค่ะกุญแจคารถ
แล้วเรามารู้ตัวอีกทีตอนไหน
ตอนน้องจะขี่รถกลับบ้านไปกินข้าวค่ะก็คือมาไม่เจอแล้วรถ
พี่ตอนเกิดเหตุเล่าอีกทีได้ไหมมันเป็นช่วงกี่โมงครับ
ประมาณเที่ยง 20ครับ
เที่ยง 20ตอนนั้นรถจอดอยู่ในบริษัทเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ทำอะไรอยู่ครับ
น้องทำงาน
อยู่ที่ร้านของบ้านพ่อตา
อ๋อ
ทำงานอยู่ที่นั่นครับ
ครับ
รถไปทำงานที่นั่น
ครับแล้วรถก็อยู่นั้น แล้วมารู้ตัวอีกทีตอนไหนครับว่ารถหาย
เที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่ง
ครับผมจะออกมากินข้าวแล้วก็ทีนี้หารถไม่เจอก็เลยให้เจ้านายเปิดกล้องให้ดู
อ๋อถึงได้รู้ว่าคนร้ายใส่เสื้อสีเหลือง
แต่เปิดกล้องมาน่าจะออกมาประมาณตอนเที่ยง 20
ครับ ก็เลยลงประกาศตามหารถเลยใช่ไหมครับครับก็ต้องขอบคุณเจ้าที่กู้ภัยนะครับเขาเจอรถครับ
แล้วเราเห็นว่าเขาเอาไปขายด้วย
หนูเห็นเขาขี่ตะเวนจอดตามจุดตามจุดตามจุดแต่ว่าหนูไม่รู้หรอกมีแต่คนโทรมาบอกว่าเห็นรถอยู่ตรงนี้ตรงนี้หนูก็ขี่ไล่ก็เลยยังไม่ได้แจ้งความขี่รถไล่ตามหาก็เลยประสานไปทางกู้ภัยประธานอะไรให้ช่วยตามหน่อย
ครับ
อยากจะฝากอะไรขอบคุณกู้ภัยที่เขาเจอ
ฝากขอบคุณกู้ภัยจุดพัทยากลางที่ช่วยประสานงานขอบคุณนายทหารที่ช่วยติดต่อมาค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดีใจนะพี่เนาะในรถคืนผ่อนหมดแล้วเนาะ
ผ่อนหมดแล้วค่ะ
ครับโอเค ลุงสวัสดีจ้า ลุงคนนี้ผู้ก่อเหตุเขามายังไงอะครับตอนนั้นอะ
เขามีคนยันมามั้ง
มีคนยันมาที่ร้านลุงเหรอเขามาบอกว่ามันรถมาทำอะไรครับ
เปลี่ยนสายพาน
เปลี่ยนสายพานแล้วลุงบอกเขาไปเท่าไหร่
ยังไม่ได้บอกราคาเลย
เขาบอกยังไม่มีตังค์เลย
ครับ
เขาบอกจะทำก่อนแล้วเดี๋ยว
ยังไม่ทันได้ทำเลย
เขาให้เปลี่ยนให้แล้วเขาจะเอาตังค์มาให้ไม่เปลี่ยน
ครับโดนจับก่อนเหรอครับหรือว่าไง โดนจับก่อนอ๋อครับ
ข่าวเร็วเลย
ครับ
โดนจับไว
ครับ